One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนเด้อจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือเป็นหวัดนิดนึงนะคะพอดีเมื่อวานช่วงเช้าๆอากาศเย็นอยู่โตโต้เองก็ ล้างระเบียงบ้านเช็ดกระจกหน้าบ้านแถวระเบียงนี้หมดนะคะส่วนพ่อใหญ่ก็หาตัดต้นดอกไม้แห้งอะไรต่างๆโลกกันออกนิดนึงนะคะใกล้จะเดินทางไปหาฤดูใบไม้เปลี่ยนสีฤดูหนาวอีกแล้วก็ว่าได้นะคะช่วงนี้ก็ ความมืดก็ถือว่ามืดเร็วเหมือนกันค่ะ2 ทุ่มก็เริ่มมืดแล้วค่ะแต่ก่อนก็4 ทุ่มก็สว่าง3 ทุ่มไล่มาเป็นช่วงเป็นช่วงนะคะ ว่ากันไปค่ะเดินหน้าไปหาความหนาวอีกหน่อยนะคะอาจจะอุ่นอยู่สักระยะหนึ่งนะคะวันนี้มีตลาดนัดนะคะกลางเมืองตลาดนัดไม่ใหญ่มากนะคะตลาดนัดใหญ่เมืองโตโต้ก็วันเสาร์ตลาด เมืองหน้าด่านชายแดนเยอรมนีก็ว่าได้นะคะเต็มลานใหญ่ก็คือวันเสาร์ วันนี้วันอังคารตลาดนัดนิดเดียวค่ะไปได้อะไรมาโชว์นิดนึงนะคะมันแจวเหลืองค่ะ หวานเจียวนะคะมันแจวหวานนั่นแหละค่ะมันแจวเหลืองก็ว่าได้เพราะว่าโตโต้เองไม่ชอบกินมันฝรั่งนะคะ เวลาทำ สเต็กปลาแซลมอนสเต็กหมูสเต็กไก่อะไรอย่างนี้ทำ อบเข้ามาอบ air fry นะครับพ่อใหญ่ก็ชอบกินแต่โตโต้เองก็จะต้ม มันฝรั่งนี่แหละค่ะ มันแจวไม่ใช่มันฝรั่งนะคะมันแจวเหลืองนี่แหละค่ะกินกลับไปด้วยแล้วก็ผักนู่นนี่นั่นใส่เข้าไปนะคะแกก็ชอบแบบนี้เราก็ว่ามันหวานแบบธรรมชาติด้วยนะคะถ้ามันเยอะไปหัวหนึ่งก็อาจจะทำเป็นของหวานนะคะโชว์นิดนึงนะคะหัวใหญ่เหลือเกินค่ะหัวสวยๆนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะถ้าโตโต้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กลับมานะคะก็จะเจอคนนู้นแซวบ้างญาติพี่น้องแซวหน่อยนะคะเมื่อวานก็เพื่อนที่กรุงเทพนะคะไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันแต่คุยกันในไลน์กลุ่มเขาก็แซวเราเหมือนกันหรือว่าเรื่องจริงเรื่องหลอกก็ว่ากันไปนะคะคุณนายนี่สุขสบายกว่าชาวบ้านเขานะได้เที่ยวรอบโลกเนาะอิจฉาคนมีแฟนดีนะครับมีสามีพาเที่ยวไปตรงนู้นตรงนี้อยากไปไหนก็ไป คนเรานะคะวาสนาโชคชะตาของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไป ดีก็ดีไปคนละอย่างนะคะบางคน ได้อยู่บ้านเราตัวเองก็ยังอิจฉานะคะคนที่ได้อยู่บ้านเราอยู่ใกล้พ่อแม่พี่น้องได้กินอาหารอร่อยทางบ้านเราได้ทำงานอยู่ทางบ้านเรานะคะได้ใช้ชีวิตกับ ครอบครัวทางบ้านเรานะคะก็ไม่ต้องมาปรับตัวอะไรมากมายเพราะว่าเราเกิดอยู่ที่นู่น แต่การมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก จะว่าดีก็ดีจะว่ายากก็ยากนะคะลำบากก็แตกต่างกันไป เรามาบ้านอื่นเมืองอื่นประเทศอื่นเราก็ต้องมาปรับตัวหลากหลายอย่างนะคะกว่า จะเข้ากับดินฟ้าอากาศวัฒนธรรมภาษาเขา นะคะถึงจะได้ภาษาอังกฤษมาจากทางบ้านเราบางประเทศเขาก็ใช้ภาษาพื้นถิ่นพื้นฐานของเขาโตโต้เองก็มาฝึกภาษาดัตช์กว่าจะลงตัวในชีวิตนะคะทำงานนู่นทำงานนี่ หลากหลายอย่างไม่ได้สบายนะคะบางวันก็ต้องทำงานอยู่ โตโต้เองก็ถ้ามีลูกค้าประจำมานวดก็รับนวดด้วยนะคะแต่อาทิตย์หนึ่งก็เต็มที่ก็ 2-3 คนทำเสริมเติมไปแล้วก็ แฟนโตโต้เองก็ทุกคนก็รู้อยู่ว่าแกเกษียณ การทำงานเรียบร้อยแล้วเวลาว่างมันก็เยอะเราก็ต้องแบ่งสรรปันเวลาให้แฟนแล้วก็ดูแลกันไปด้วยนะคะไม่ได้นั่งเป็นคุณนายไม่ได้สุขสบายมากมายเท่าไหร่นะคะแต่การได้ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลหรือว่าคู่ผัวตัวเมียแต่ละคน บางคนชอบเที่ยวบางคนชอบกินบางคนก็ชอบไปคนละอย่างกันแต่โชคดีว่าโตโต้นะคะถึงจะอยู่กับแฟนคนเก่าพ่อใหญ่เก่าสมัยก่อน การเงินการทองก็ไม่ใช่ว่าดีมากแต่เรื่องได้กินได้เที่ยวได้เต็มที่ทางเอเชียเราตอนอยู่กับพ่อใหญ่เก่าก็ไปทั้งศรีลังกาเวียดนามไปคัมพูเชียไปลาวไป หลากหลายประเทศทางเอเชียเราก็ได้เห็นนะคะได้เห็นวัฒนธรรมได้เห็นประเทศใหม่ๆได้เปิดหูเปิดตาไปกับเขาถึงเขาไม่มีเราฝรั่งมังค่าเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วแฟนเก่าก็แกก็เกษียณนะคะแกก็วางแผนวางแปลนไป มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือไทย คนไทยบางคนเขาก็มีเงินร่ำรวยกว่าเราอีกก็มีแต่เขาไม่ชอบเที่ยว เขาก็จะเก็บเงินเก็บทองทำอย่างอื่นไปทำธุรกิจไปอะไรไปก็ว่ากันไปนะคะมาแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่เพื่อนตัวเองเขาจะว่าไงเราก็ไม่สนเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกค่ะมันเป็นสิทธิของเขาก็อยากจะคุยอยากจะแซวก็ไม่ว่ากันแต่ การแซวของเพื่อนเขาก็ว่าเราวาสนาดีได้เห็นตรงนู้นตรงนี้ ไอ้เรื่องเห็นตรงนู้นตรงนี้มันได้เห็นอยู่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บางคนเพื่อนโตโต้นะคะหลายคนเหมือนกันที่ได้แฟนต่างชาติแต่แฟนเขาไม่ชอบเที่ยวเขาชอบเที่ยวในประเทศเขาก็จะพาแฟนเขาเห็นแต่รอบๆประเทศที่เขาอยู่เยอรมนีบ้างนอร์เวย์บ้าง สวีเดนบ้างก็ว่ากันไปนะคะแต่โชคดีว่าพ่อใหญ่ แกแบ่งสรรปันเวลาแบ่งเงินทองของแกลงตัวนู่นนี่นั่นแกก็วางแผนของแกใช้แกนั่งอยู่แต่บ้านอย่างเดียวแกไม่ทำสำหรับแฟนโตโต้เองปีหนึ่งแกก็ต้องออกเที่ยว2 รอบ3 รอบ4 รอบก็ว่ากันไปแล้วก็นี่รอบสุดท้ายที่รอบใหญ่จริงๆก็จะไปเมืองไทยนะคะแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะเราจะไปไม่ไปแต่แฟนเขาอยากไปเขาอยากไปเปิดหูเปิดตาเพราะว่า เขาทำงานมา40 กว่าปีนะคะเขาใช้ชีวิตกับการทำงานกับอะไรมาทีนี้เขาว่างเยอะด้วยนะคะ แกบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกบาททุกสลึงหรอกเราใช้ชีวิตให้เป็นให้มีความสุขได้เห็นโลกใบนี้ได้เห็นความสวยงามเหมือนโตโต้ว่าความสวยงามในโลกใบนี้ที่ผู้คนสร้างขึ้น หรือว่าธรรมชาติสร้างขึ้นมาเราได้ไปเห็นเราก็พักผ่อนหย่อนใจมันก็สวยงามมันเหมือนเราเติมพลังกายจิตเข้ามาอีกอย่างหนึ่งเราได้เห็นสิ่งสวยงามได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆนะคะ โตโต้เองก็ขออภัยด้วยนะคะตัดคลิปทำคลิปช้านะคะสำหรับอิตาลีที่ไปเที่ยวมา 8-9 วันเมื่อกี้นะคะจะทยอยลงให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามด้วยกันนะคะ แต่วาสนาของแต่ละคนแตกต่างกันจริงๆบุญภาวาสนาส่งของแต่ละคนโชคดีก็ได้สามีดี ได้รวยได้พาเที่ยวได้พากินได้พาอยู่เป็นคุณหนูคุณนายก็ว่ากันไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความสุขของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะคะไม่ใช่ว่าได้รวยเศรษฐีผู้ดีมีเงินแล้วเราจะมีความสุขเสมอไป บางคนก็ต้องอยู่ในกรอบทุกสิ่งทุกอย่างตัดสินใจเองไม่ได้เป็นนกน้อยในกรงทองต้องถามสามีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของตัวเองเฉพาะลมหายใจ เหมือนเพื่อนโตโต้ที่โตโต้เคยทำคลิปผ่านมานะคะได้แฟนคนทางอเมริกาได้รวยนักรวยหนาแต่นางก็ไปอยู่กับเขาไม่ได้นะคะเพราะกฎบังคับหลากหลายอย่างของแฟนเขาเยอะ จะไปตรงไหนก็ต้องแต่งตัวเนียบตลอดเวลาต้องใส่สูทต้องทำนี่ต้องทำนั่นแฟนเพื่อนเราน่ะมันทำไม่ได้แต่แฟนเขาก็เป็นคนเนียบอยู่แล้ว รักนะเขารักนักหนาแต่ต้องไปใช้ชีวิตเหมือนนกน้อยในกรงทองก็อยู่ไม่ได้ขึ้นชื่อว่ากรงนะคะจะเป็นทองหรือเป็นไม้หรือเป็นเงินหรือเป็นอะไรมันก็อยู่ในกรงมันก็ยากนะคะ ลำบากกายมันทนได้ลำบากใจมันทนไม่ได้คนเรามันอึดอัดได้ไม่นานนะคะมันก็อยากจะออกจากกรอบนะคะ นี่แหละค่ะการที่โตโต้ได้ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ได้ไปเห็นตรงนี้ตรงนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวโตโต้ก็เป็นคนชอบส่วนตัวนะคะอยู่บ้านเราก็ชอบไปเที่ยวเชียงใหม่ไปทะเลไปนู่นไปนี่นะคะแบ่งสรรปันเวลา เติมพลังงาน เติมพลังกายจิตให้ตัวเองด้วยการได้เห็นธรรมชาติได้ไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆเรากลับมาทำงานแล้วก็มีพลังอย่างโตโต้เองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ อันไหนทำได้เราก็ทำนะคะถึงจะเป็นเมียฝรั่งถึงจะแฟนเขาจะมีไม่มีเราก็ไม่ได้ว่าอยู่เฉยๆหรอกค่ะเรายังหายใจอยู่ยังเดินเหินสะดวกอยู่แล้วอันไหนเราทำได้เราก็ทำยิ่งแฟนโตโต้เองก็อายุมากด้วยนะคะไหนเราทำแทนเขาได้ เราก็พยายามทำทุกอย่างไปตลาดเองไปนู่นไปนี่เองนะคะแต่ก็จะมีแบ่งเวลาพาแกออกไปเดินไปเหินช่วงบ่ายๆก็ชั่วโมง2ชั่วโมงพาไปแกไปเดินออกกำลังกายรอบเมืองไปมุมนู้นมุมนี้ก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีลูกค้าก็จะเงียบๆหน่อยนึงแต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ไปก็มีลูกค้าประจำนัดมาคน2คนก็จะนวดลูกค้าด้วยนะคะได้เสริมเติมกันไปพอได้เงินได้ทองกลับไปบ้านเรานะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ